วันนี้นะคะจะมาดูมหาวิทยาลัยที่ดังด้านการออกแบบภายในในประเทศจีนนะคะ มหาลัยแรกนะคะก็คือชิงหวาต้าเฉวยนะคะชิงหวา University ตั้งอยู่ในเมืองปักกิ่ง ภาคจีนผลคะแนนต้องมี เอช เอส เค ห้า หรือ เอช เอส เค หก นะคะ แต่ละส่วนต้องมี หกสิบ คะแนนขึ้นไปนะคะ ถ้านักเรียนมีคะแนน เอช เอส เค สี่ แต่ละส่วน หกสิบ คะแนนขึ้นไปก็สามารถสมัครได้นะคะ แต่ว่าต้องสอบผ่าน เอช เอส เค ห้า หกสิบ คะแนนขึ้นไปนะคะ ในปีแรกค่ะ แต่หากว่ายื่นทุนนะคะ จะต้องมี เอช เอส เค หก หนึ่งร้อยแปดสิบ คะแนนขึ้นไปนะคะ มหาลัยต่อมานะคะคือจงกัวเหมยชูเฉวยนะคะ ก็คือ Central Academy of Art ตั้งอยู่ในเมืองหังโจวมณฑลเจ้อเจียง เอช เอส เค ห้า หนึ่งร้อยแปดสิบ คะแนนขึ้นไป part ฟังนะคะต้องไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบ คะแนนขึ้นไป รับนักเรียนปีละ สามสิบ คน ปิดรับสมัครไปเดือนพฤษภาคมนะคะ แล้วก็ถ้าเป็นทุนรัฐบาลจีนปิดรับสมัครปลายเดือนเมษายน ค่าเทอม ห้าหมื่นสองพัน หยวนนะคะ หรือว่า หนึ่งแสนหกหมื่น บาทต่อปีค่ะ ไม่ใช่สิ ห้าหมื่นสองพัน หยวนก็คือ สองแสนหกหมื่น บาทต่อปีนะคะ แล้วก็ถงจี้ต้าเฉวยนะคะ หรือว่าถงจี้ University นะคะ ตั้งอยู่ในเมืองเซี่ยงไฮ้ ด้านดีไซน์นะคะ ต้องมีคะแนน เอช เอส เค สี่ สองร้อย สองร้อย คะแนนขึ้นไป ค่าเทอมจะอยู่ที่ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย หยวนต่อปีนะคะ ก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่นสามพันห้าร้อย บาทต่อปีนะคะ แล้วก็จะต้องมี ส่วนภาค เอ่อ แป๊บนึงนะ ภาคอินเตอร์เนี่ย สาขา Architecture นะคะ ก็จะมีภาคอินเตอร์ด้วยนะคะ ซึ่งคะแนนภาษาอังกฤษต้องมี ไอ เอลท์ หกจุดห้า หรือว่า TOEFL แปดสิบสี่ Portfolio เอ สี่ ไม่ต่ำ ไม่เกิน ห้า หน้า ค่าเทอมจะอยู่ที่ สามหมื่นสามพันแปดร้อย หยวนต่อปีนะคะ หรือว่าประมาณ หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทต่อปีค่ะ สุดท้ายและท้ายสุดของวันนี้นะคะ ก็คือซูโจวต้าเฉวยค่ะ ซูโจว University จะเป็นภาคจีนนะคะ ต้องมี เอช เอส เค สี่ หนึ่งร้อยแปดสิบ คะแนนขึ้นไปค่ะ ค่าเทอมอยู่ที่ หนึ่งหมื่นสี่พัน หยวนนะคะ หรือว่าประมาณ เจ็ดหมื่น บาทต่อปีค่ะ อ๋อ ยังไม่หยุด ถ้ามีคำถามอะไรนะคะ ก็สามารถคอมเมนต์มาถามข้างล่างได้ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ follow เราเจอกันในวิดีโอหน้าค่ะ บ๊ายบาย